พูดคุยกันสบายๆกับเนื้อหาน่าติดตามและน่าสนใจ พร้อมรับฟังตัวโน้ตดนตรีและฟังเพลงเพราะๆที่ณัฐนันท์จัดให้กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ กับณัฐนันท์คงทนนะคะ เรื่องของนโยบายรัฐบาลที่เราควรรับรู้เอาไว้เป็นประโยชน์กับตัวเองค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินหน้าค่ะสั่งการให้ทุกหน่วยงานส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว สนับสนุนการใช้ Soft Power ผ่านการส่งเสริมวัฒนธรรม 5F นั่นเอง เน้นการนำเอกลักษณ์ของไทยมาสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยว ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวเพิ่มว่าด้วยนโยบายสนับสนุนการท่องเที่ยวของนายกรัฐมนตรี ทุกหน่วยงานต่างขานรับการทำงานอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เนี่ยได้มีการยกระดับการใช้ Soft Power เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยใช้แนวทางส่งเสริมวัฒนธรรม 5F เพื่อการต่อยอดกระแสการเดินทางมาเที่ยวไทยได้แก่ 1 อาหารค่ะ ฟู้ด 2 ภาพยนตร์และวีดิทัศน์นะคะ หรือฟิล์มค่ะ 3 การออกแบบแฟชั่นไทยก็คือแฟชั่น 4 ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย Fighting ค่ะ และ 5 เทศกาล Festival ซึ่งล่าสุดมีแนวทางในการจัดงานเทศกาลและอีเวนต์เพื่อสร้างการกระแสการเดินทาง เช่น ด้านอาหารเตรียมประกาศให้ปีนี้ล่ะค่ะ 2566 เป็นปีแห่งอาหารไทย พร้อมโปรโมตตลาดถนนคนเดินและการจัดงานเทศกาลอาหารนานาชาติ ต่อมาด้านภาพยนตร์และวีดิทัศน์ เตรียมเปิดตัวเส้นทางการท่องเที่ยว ตามรอยภาพยนตร์และซีรีส์ชื่อดัง เพื่อผลักดันให้กระแสการเดินทางมาเที่ยวไทยในปี 2566 เนี่ย มีจำนวนผู้มาเยี่ยมเยือนตามเป้าหมาย 250 ล้านคนต่อด้านศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย เน้นนำเสนอการต่อสู้มวยไทย โดยตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาค่ะ มีการจัดงานไหว้ครูมวยไทยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย ที่อุทยานราชภัฏจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีการบันทึกสถิติโลกโดย Guinness Book Record มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 3,500 คนค่ะ ต่อมา 4 ด้านเทศกาล ด้านเทศกาลจะมีงานเทศกาลท่องเที่ยวเมืองไทย Limited Edition 2566 นะคะ ในช่วงกลางปีและจะยกระดับงานประเพณีพื้นเมือง ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมากขึ้น เช่นงานเทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชจะจัดประดับไฟเป็นเวลา 1 เดือนเต็ม เพื่อต้อนรับการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีน งานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์อีกเรื่องหนึ่งด้วย นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำการส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว ผ่านการใช้เอกลักษณ์ความเป็นไทย วิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปวัฒนธรรมนำมาเป็นจุดขายค่ะ ซึ่งความเป็นไทยที่โดดเด่นในทุกเทศกาลยังสามารถต่อยอดสร้างกิจกรรมสนับสนุนการท่องเที่ยวในอนาคตได้อีกมากมายเลย ตามแนวทางส่งเสริมวัฒนธรรม 5F ค่ะ ที่ไทยมีศักยภาพ นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าการจัดกิจกรรมเหล่านี้นะคะจะเปิดประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความสวยงามของวัฒนธรรม สีสันจากความรื่นเริงผนวกกับสถานที่ท่องเที่ยวไทยที่สวยงาม ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่ากล่าวในส่วนของนโยบายรัฐบาลเพื่อสนับสนุนและพัฒนาประเทศไทย สำหรับวันนี้น้องปลาและรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ